ปีพร้อมจะไปชมที่พักที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมหรือยังคะ
คงถูกใจแนนมากเลยใช่ไหม
ถูกใจปีด้วยแน่นอนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอ Hub The Leaf at ระยองค่ะ
งั้นไปชมกันเลยครับ
พอดีพวกเราได้เป็นวิศวกรและเป็นสถาปนิกที่ออกแบบโรงแรม chain ในเมืองไทยและก็ต่างประเทศนะครับ ก็เลยอยากให้ระยองเนี่ยได้มี design hotel สักที่หนึ่งก็เลยคิดจะทำ design hotel วัสดุตกแต่งก็จะใช้เหมือนกับที่ต่างประเทศใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ Hub The Leaf ก็เป็นโรงแรมที่มีสไตล์นะครับ ออกแบบ hip สไตล์กึ่ง loft แบบ modern ห้องพักมีทั้งหมด 62 ห้องครับ เป็น standard เหมือนกันหมดทั้ง 62 ห้อง แต่มีเตียงเดี่ยว แล้วก็ twin bed ก็คือเตียงคู่ 2 เตียง มีตู้อาบน้ำก็จะเป็นปูนเปลือย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นสีพ่นด้าน ท่านสามารถเดินทางมาอยู่ในซอยโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับ จากถนนสุขุมวิทก่อนถึงการไฟฟ้า 100 เมตร ก็เลี้ยวขวาเข้าซอยโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับท่านสามารถโทรมาสอบถามข้อมูล Hub The Leaf ได้ที่ 0863743509 นะครับ หรือ www.hubtheleaf.com ครับ
โอเคไหมคะปี
โอ้ยโอเคหวังว่าท่านผู้ชมคงถูกใจด้วยแหละครับ
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้ว 5 รางวัลค่ะ
เช่นเคยครับหลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยครับ
ตอนนี้ไปชมช่วงดูช่องส่องกฎหมายกันต่อเลยค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
บางทีไอ้เรื่องที่ฉ้อโกงเนี่ยรู้แหละครับว่าไอ้คนที่ฉ้อโกงเนี่ยมันจะต้องหลอกลวงโกหกมันจะต้อง อะไรเงี้ยต้องพูดเรื่องความไม่จริงอะไรต่าง หลอกลวง แล้วได้ทรัพย์สินคนอื่นเข้าไป โดยทุจริตเนี่ยเป็นคดีฉ้อโกง แต่บางเรื่องเนี่ย มันหลอกในเรื่องสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะ แล้วได้เงินเข้าไปเนี่ยมันยังเป็นคดีฉ้อโกงอยู่เหรอครับ ผู้หญิงบางคนกินเลดูไม่ได้เลยโอ้โหอ้วนดำฟันเหยินสิวเยอะ น้อง บุคลิกน้องนี่เป็นเอกได้นะเป็นนางเอกได้นะเนี่ย เดี๋ยวพี่พาเข้าสู่วงการเนี่ยไปพบเนี่ยอาจารย์ฉลองเลยอาจารย์ฉลองเห็นไหมแกมีเมียเด็กเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวพาหาอาจารย์ฉลองเลย ได้แน่รับรอง 100% แต่ขอ100,000สำหรับค่าเสียเวลาพี่ค่าติดต่ออะไรต่างแล้วถ้าได้เข้าวงการนะโอ้โหทีนี้เงินไหลมาเทมาเลยเนี่ยนี่แหละหน้าตาแบบนี้แหละใครๆก็อยากได้เชื่อพี่สิโอ้โห ไอ้คนข้างๆฟังโอ้โห ฟังไม่ได้แต่คนถูกหลอกมันเชื่อหนูจะได้เป็นนางเอกแล้ว ตอนที่หนูอายุ38ถ้าหนูมีสามีอายุ83แล้วเป็นผู้กำกับดังหนูคงจะมีอนาคตมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยเปื่อย สุดท้ายยอมจ่ายเขาไป100,000แล้วก็โดนหลอก ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเสียกลับมาเลยโดนหลอก หรือบางคนเนี่ยครับจบป.6 จบป.3 เขาประกาศรับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการของหน่วยงานกรมกองหลักสูตรตามคุณสมบัติความรู้นี่จะต้องจบชั้นปริญญาตรีไอ้นี่มาหลอกเลย น้องจบป.6 ใช่ไหมจบป.3 ใช่ไหมแต่น้องมีโอกาสเข้าทำงานเนี่ย ในงานฝ่ายธุรการของ กรมกองนี้ เพราะว่าเพื่อนพี่เนี่ย อาพี่เนี่ยเป็นอธิบดี แล้วเป็นรองปลัด สามารถเซ็นได้เลย สามารถเอาเข้าทำงานได้เลยไม่ต้องสอบด้วยแล้วถึงเวลาก็จะมีชื่อในบัญชีเลยเรียบร้อยเลย แล้วจบม.3 จบม.6 ก็จะไปเข้าทำงานได้ไงเขาเอาคุณสมบัติจบปริญญาตรี นี่ก็มาหลอกไอ้คนมันอยากได้งานน่ะอยากได้ทำงานอยากจะโก้อยากจะมีเครื่องแบบบ้างอยากอะไรบ้างเขาขอ100,000ให้เขาไป100,000ให้ไปปั๊บเสร็จแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเมื่อเอาเงินโยนโดนทิ้งน้ำท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ยังเป็นคดีฉ้อโกงไหมครับ รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยังเป็นคดีฉ้อโกงไหมครับต้องตอบอย่างนี้ครับ คดีฉ้อโกงไม่รู้จะหลอกแบบไหนก็ตามอะหลอกจนกระทั่งคนที่ถูกหลอกเนี่ยหลงเชื่อ ว่าเป็นความจริงแล้วก็ส่งมอบทรัพย์สินให้คนหลอกไป คนหลอกได้ทรัพย์สินเข้าไปโดยเจตนาทุจริตเข้าองค์ประกอบฉ้อโกงครบถ้วนถึงแม้ว่าคนทั่วไปฟังแล้ว ไม่น่าโดนหลอก ไม่น่าเป็นไปได้ แต่สำหรับคนถูกหลอกเขาเชื่อครับ
สนับสนุนโดยก็จิแฟมิลี่จากปตท Honda City Be Your Best ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโทร 02 466 9955 ยาแก้ไออาปาเช่ รองเท้าโตเกียวสไตเกอร์